วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เราจะมาเปิดถุงของ Amazon นะคะเราเปิดถุงเข้าไปแล้วทุกคนเป็นของแบรนด์ Shein เนาะแบรนด์ Shein <laughs> แถมผมแถมเสน่ห์มาให้ด้วยนะ6เส้นนะ คือ คุณผมร่วงเหรอ คุณทำไมไม่ไปซื้อยาสระผม <laughs> กินยาบำรุง คือแถมผมมาด้วยนะทุกคน แถมผมมาถึง6เส้นเลยนะคะ เป็นของแบรนด์ Shein เนาะ ซึ่งเราก็ได้เช็คแล้วนะคะ ชุดเนาะ เป็นเนื้อผ้าชีฟอง ใส่สบาย เป็นเอวสม็อก ยาวก็ประมาณครึ่งขา เลยหัวเข่าลงไปนะ เนื้อผ้าสบาย แล้วก็จะมีซับด้านใน แต่อยากบอกว่าซับด้านในเนี้ย เรายังสามารถเห็นกล้องของเรานะ <laughs> เวลาคุณใส่ก็ safety ไว้หน่อยก็ดีนะคะ ใส่กางเกง ขาสั้นเนาะใส่ safety ไว้หน่อยก็ดีนะคะ เวลาเราเดินไปไหนคนเดียวเนาะ เดินที่เปลี่ยว เราจะได้ปลอดภัย เนื้อผ้าสวยชอบดอกๆนะ <laughs> ที่ติดกับชีฟอง ไม่ได้ว่าจะทำง่ายนะ มันก็ทำง่ายยากอยู่นะ ที่จะทำให้เป็นดอกและเย็บติดกับชีฟองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยดีนะคะ สวยดีนะ ไซส์ M นะทุกคน สั่งมาจาก Amazon เป็นแบรนด์ของ Shein Shein พิมพ์เข้าไปค่ะ Shein ผ้าเขาโอเค ผ้าเขาสวย แล้วทรวดทรงสวย ถ้าเป็นกระโปรง ถ้าเป็นกางเกงเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่ามีก้นเนาะ ก้นใหญ่ๆนะคะ นะ คือแบบสไตล์เขาสวยมากๆนะ ถ้าใครใช้ Amazon อะลองพิมพ์เข้าไปดูนะคำว่า Shein หรือเข้าไปพิมพ์ใน Google ก็ได้นะ พิมพ์คำว่า Shein นะ ก็จะเห็นเนื้อผ้าของเขา แล้วก็จะเห็นทรวดทรงไซส์ผ้าของเขาเป็นแบบไหน คือแบบว่า โอ้ ใครเห็นก็ต้องน้ำลายไหลอะเว้ย ใครใส่ก็ต้องน้ำลายไหลละนะ เซ็กซี่มากนะ สำหรับคนที่แบบว่าหน้าอกใหญ่ๆ แบบก้นใหญ่ๆนะ และเอวเล็กๆ ขอดๆนะทุกคน คือแบบนั้นเลยอะ นึกถึงเห็นภาพแล้วใช่ปะ เวลาเราพูดเนี่ย ที่เราซื้อมาเราคิดว่าเนื้อผ้าสีดำเนี้ยของชีฟองเรายังไม่มี แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีงานอะไรขึ้นมา เราไม่ต้องคอยแบบไปหาซื้ออย่างเงี้ย เรามีอยู่แล้วเราใส่ได้เลยนะเราใส่ได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันใส่ได้ทุกงานอะนะ มันใส่ได้ทุกฤดูด้วยนะ คือเราชอบตรงนี้แหละ เนี่ยชอบตรงนี้แหละ เนี่ยค่ะ ความยาวก็ยาวประมาณนี้นะคะ ก็ครึ่งขาเรานะคะ ใต้ตาตุ่มใต้หัวเข่าลงไปนะคะใต้หัวเข่าลงไปนะครึ่งขาเรา ก็โอเคนะ เราว่าโอเคนะ ไอจะซื้อเนื้อผ้าจะซื้อผ้าสวยขนาดไหนเสื้อทรงสวยขนาดไหนตามที่ภาพ แต่ไม้แขวนไม่สวยไม้แขวนไม่ได้ดูดีซื้อสวยๆมามันก็ไม่ได้ดูดีกับไม้แขวนหรอก <laughs> เนาะถ้าไม้แขวนดูดีนะคะซื้อเสื้อผ้าขี้ริ้วขี้เหร่มาขาดๆก็ใส่ดูดีค่ะนะทุกคนจริงป่ะไม้แขวนเหมือนถึงหุ่นเราเหมือนถึงแบบไม้แขวนหมายถึงหุ่นเรานะคะนะ เนี่ยเนื้อผ้าใส่หน้าหนาวก็ใส่ได้นะ เพราะว่ามันแขนยาวเนาะหน้าร้อนก็ใส่ได้ เพราะว่ามันเป็นเนื้อผ้าชีฟองนะใส่สบาย เราชอบตรงนี้แหละทุกคนไม่ใช่อะไร ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเปิดถุงด้วยกันที่เข้ามาดูด้วยกันนะนี่ขนาดเราว่าเราทำความสะอาดนะทำความสะอาดแล้วนะ <laughs> ผมก็ยังติดอยู่นะอ๋อเสน่ห์ไปจะหวักหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เสน่ห์เรียกลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย Hair hair from Shein <laughs> so much hair a lot เป็นเส้นผมสีบลอนด์นะทุกคน บอกได้เลยว่าเจ้าของคนขายเนี่ย เป็นอเมริกันผิวขาวนะคะ <laughs> นะเยอะมากเราไปหกเส้นแล้วนะ ออกไปหกเส้น ยังมีอีกนะติดอยู่เป็นเจ็ดเส้นโว้เสน่ห์มาก อย่าลืมไปซื้อของเขานะคะ <laughs> อย่าลืมไปซื้อของ Shein นะทุกคน login เข้าไปค่ะ Shein พิมพ์เข้าไปใน Google Shein นะ ใครมี Amazon อยู่แล้ว typing Shein
Baby shark, mommy shark,
เออ แถมเสน่ห์ให้ด้วยนะ
mommy shark,
โอ้ยเนาะ
mommy shark.
ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า